สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทวีแก้วลือชัย ชั้นม .6/12 เลขที่ 25 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับวิธีการขยายพันธุ์พืชอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือการทาบกิ่งนั่นเองค่ะ การทาบกิ่งนะคะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ให้ได้ต้นพันธุ์ดีที่มีลักษณะทางสายพันธุ์เหมือนต้นแม่นะคะ โดยกิ่งพันธุ์ดีจะทำหน้าที่เป็นลำต้นของต้นพืชใหม่ ส่วน ต้นตอที่เรานำมาทาบกับกิ่งพันธุ์ดีนะคะ จะทำหน้าที่เป็นระบบรากเพื่อหาอาหารให้กับต้นพันธุ์ดีค่ะ ส่วนมากนะคะพืชที่นิยมนำมาทาบกิ่งก็มีมะม่วง มะขาม ขนุน ทุเรียน มะนาว แล้วก็พืชชนิดอื่นๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะทำการทาบกิ่งมะนาวค่ะ โดยใช้วิธีแบบฝานบวบแปลงนะคะ เป็นวิธีที่ได้รับการนิยมมากค่ะ เพราะว่าสามารถทำได้อย่างรวดเร็วค่ะ ค่ะมาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ก็มีมีดบาง กรรไกรตัดแต่งกิ่ง คัตเตอร์ แผ่นพลาสติกขนาด 0.5 คูณ 12 นิ้ว หรือว่าใช้เชือกฟางแทนก็ได้ค่ะ แล้วก็มีต้นตอของมะนาวค่ะ มีขุยมะพร้าว ที่เราแช่น้ำไว้1คืนนะคะ เพื่อให้ขุยมะพร้าวอุ้มน้ำไว้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็มีถุงพลาสติกใสค่ะ ค่ะสำหรับ วิธีการทำนะคะ แล้วก็นำขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็เราสับละเอียดนะคะ มาบรรจุลงในถุงพลาสติกค่ะ ให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็เจาะรูประมาณตรงกลางนะคะแล้วเราก็นำต้นตอของมะนาวนะคะ มาตัดตรงนี้ออกแล้วก็เฉือนเป็นรูปปากฉลามนะคะ มาใส่ลงตรงนี้ค่ะ ค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมัด ด้วยเชือกฟางค่ะให้แน่นค่ะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำต้นตอที่เราได้นะคะ มาเฉือนเป็นรูปปากฉลามค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งเมื่อเราเฉือนต้นตอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกกิ่งพันธุ์ดีนะคะ ที่เราดูแล้วว่ามีความแข็งแรงนะคะค่ะ แล้วก็เฉือนให้เป็นรูปปากฉลามเหมือนเช่นเดียวกันกับต้นตอค่ะ ค่ะ แล้วก็เฉือนให้เป็นรูปปากฉลามเลยนะคะ เพื่อให้รอยแผลมันจะได้เข้ากันนะคะ เข้ากันดีค่ะ ระหว่าง กิ่งแล้วก็ต้นตอค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำ ต้นตอนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มา มัดติดกับ กิ่งพันธุ์ดีที่เราเลือกไว้ค่ะ โดยให้รอยแผลนะคะ ติดชิดกันมากที่สุดค่ะ ให้แนวเนื้อเยื่อเจริญนะคะ มัน ติดชิดกันค่ะ แล้วก็ มัดด้วยพลาสติกหรือว่าเชือกฟางให้แน่นเลยนะคะ เพื่อ ค่ะ ก็ใช้เวลาในการมัดมาก ใช้เวลาค่ะ ต้องมัดให้แน่นเลยนะคะ ค่ะ การทาบกิ่งนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ในกับ พืชชนิดอื่นๆได้หลากหลายนะคะ ค่ะ แล้วก็ พยายามมัดให้แน่นเลยค่ะ เพื่อให้รอยแผลมัน ติดชิดกันค่ะ ค่ะ ก็มัดให้แน่นเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรามัดนี้เราก็มามัด ให้ ต้นตอตรงนี้ค่ะ มัดติดกันเพื่อป้องกัน เพื่อความแข็งแรงค่ะ จะทำให้ต้นตอไม่หลุดง่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็นำกรรไกรหรือว่าคัตเตอร์นะคะ มาตัดออก ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ประมาณ 40 วันนะคะ เราก็ สังเกตรากของกระเปาะตรงนี้นะคะว่ามีรากเจริญออกมาหรือยังนะคะ โดยถ้า รากนะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะปลายรากจะมีสีขาวค่ะ ส่วนตรง รอยแผลตรงนี้นะคะ ก็ดูว่ามันประสานกันดีหรือไม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็นูนออกมาค่ะ ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็สามารถนำ ต้นตอตรงนี้นะคะ สามารถตัดแล้วก็นำไปปลูกหรือว่าไปชำขายได้ค่ะ ค่ะ เห็นไหมนะคะว่าการทาบกิ่งนะคะ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่เป็นวิธีที่ง่าย ๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถนำไปลองทำได้ค่ะ